สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักการเกษตรและที่สำคัญผู้ที่ทำเกษตรกรรมเป็นอาชีพวันนี้เราพาท่านมาที่นี่ครับตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษที่นี่เป็นแหล่งปลูกทุเรียนครับที่เรียกกันว่าทุเรียนภูเขาไฟและวันนี้เราก็จะมาดูกันว่าผู้ที่เขาใช้คู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานเป็นอย่างไรนั้นวันนี้ผมมากับผู้จัดการภาคอีสานอาจารย์ภูชนะหมอยาสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับท่านมิสเตอร์เกษตรนะครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
วันนี้ผมพาอาจารย์มาดูทุเรียนที่ภาคอีสานอีกแล้วนะครับ
ครับผม
อยู่ที่ที่อาจารย์เรียนเป็นสักครู่นะครับศรีสะเกษ
ครับ
เป็นแหล่งทุเรียนภูเขาไฟนะครับ เพราะที่นี่มีพื้นที่ปลูกทุเรียนเยอะที่สุดของภาคอีสาน และวันนี้เราอยู่กับเจ้าของสวน เดี๋ยวแนะนำให้รู้จักกับเจ้าของสวนนะครับ
ครับ
ท่านมิสเตอร์เกษตรครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันนางสายใจอารีวงศ์ค่ะ อยู่บ้านสมันไดค่ะ ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ส่วนอีกท่านหนึ่งครับที่ปรึกษาด้านการเกษตรครับ
ผมทองผินเดือนเจริญ
ครับพี่ทองผินนะครับเรืองเจริญ
ครับ อยู่บ้านซ้ำขี้เหล็ก
ครับ
ตำบลพาน อำเภอขุนหาญ
ครับ
จังหวัดศรีสะเกษ
พี่สายใจนะครับปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
หมอนทองค่ะ
พันธุ์หมอนทองจำนวนกี่ไร่ครับเนี่ย
ห้าไร่ค่ะ
ห้าไร่
ค่ะ
ทำอะไรมาก่อนที่คิดจะมาปลูกทุเรียน
ก็ปลูกข้าวโพดปลูกมันธรรมดาเรานี่ล่ะค่ะ พอเห็นหมู่เขาเจ้าปลูกก็เลยคิดอยากปลูกนำเพิ่น เป็นพืชมาใหม่เนาะแต่กี้เนาะ ก็คิดว่าคือสิพอสร้างรายได้ให้แหน่จักหน่อย ก็เลยคิดอยากปลูกนำเพิ่น
ไปเห็นใครครับว่าเขาปลูกทุเรียน
คนอยู่ในในบ้านล่ะค่ะ
ในหมู่บ้านเราเนี่ย
ค่ะ
เขาปลูกก่อน
ค่ะ
แล้วเขาก็ได้ผลดี
เขาก็ได้ผลค่ะ
เอ้ยทำไมนั่นสามสิบ สามสิบแปดบาท สามสิบห้าบาทละกิโลหนึ่ง
อืมเขาก็ได้ผลอยู่ค่ะ
สมัยสามสิบห้าบาท
ครับ
ตอนนั้นกี่ปีมาแล้วครับ
โอ้
ย้อนหลังไปก็ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ยี่สิบกว่าปีไปเอาพันธุ์มาจากไหนครับ
ครับ
ไอ้เพิ่นเขาเจ้าลงไปซื้ออยู่จันทน์น่ะค่ะ
เพื่อคุ้งครับ ผมไปสาวอยู่คุ้ง
อำเภอขุนก็เลยไอ้ให้เพิ่นซื้อขึ้นมาขายให้นำ
เขาก็เอามาขายให้เรา
เขาเอามาขายให้เรา
ครับ
ตอนนั้นเริ่มปลูกมาประมาณยี่สิบปี
ค่ะ
ครับ
ทุเรียนในสวนนี่อายุสูงสุดกี่ปีนะครับ
ยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่ปีแปลว่าเริ่มต้นมาเมื่อยี่สิบสี่ปีที่แล้วยี่สิบสี่ปีนี่กี่ต้นครับ
ประมาณสี่สิบต้น
และมีต้นอายุอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ต้นนี้ก็จะประมาณหกเจ็ดปี
หกเจ็ดปี
ค่ะ ต้นนั้นก็จะสิบปี
สิบ
ไล่กันไป
สิบปีนั่นกี่ต้นครับ
สิบปีนี่ก็จะประมาณยี่สิบกว่าต้น
แล้วก็หกเจ็ดปีนี่
ประมาณสามสิบต้น
สามสิบต้นก็ถือว่ามีกับร้อยต้น
ค่ะ
เจอปัญหาอะไรไหมครับตอนปลูกสมัยแรกๆที่ผ่านมา
สมัยแรกๆก็ก็สิบ่มีปานใดล่ะค่ะ แต่ว่าสิมามีช่วงสิบปีขึ้น
อ๋อตอนแรกๆไม่มีปัญหาอะไรเลย
ค่ะ เพราะว่าแต่กี้โรคมันบ่ทันหลาย
เพราะเราปลูกน้อย
ค่ะคนปลูกแม่น
มีไม่กี่คนที่มาปลูก ที่ในศรีสะเกษถูกไหมครับ
แม่น
ครับ เริ่มบูมคนเริ่มปลูกหลาย
ห้า
อืมคนเริ่มปลูกหลาย
บัด ครับ
คนปลูกหลายก็เอาโรคมาติดกันด้วย
ครับ แม่นครับ
โรคมันก็เริ่มสิหลายขึ้น
กระจายโรคมา
ขึ้น
โรคเรากับโรคที่เมืองจันทร์ที่เราไปเอาพันธุ์เข้ามาเนี่ย โรคคล้ายคลึงกันไหม
ก็คิดว่าอันเดียวกันท็อปครับท็อปนี่ตัวตัวหนักเลยนี่แหละท็อปกินต้นเนี่ยครับ
เหมือนกันเลย
ครับ
ตัวท็อปนี่เนี่ยนะนะ
ครับเขาว่าท็อปนะผมก็บ่รู้ก็ว่าท็อปนำเขา
โอ้โห ท็อปสมัยนั้นเราใช้อะไรในการ
เพิ่นก็หลวงเพิ่นก็มียาพวกเม
กำจัด
มามาแจกเนาะ
ทานะครับมาแจกเออเมทา
ครับ
อ๋อ
เมทาเล็บซิวเนี่ยนะ
ก็หมายความว่าเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็พายามาให้เราด้วย
ครับเขาก็เอามาแจก ผู้ใดมีเขาก็แจกเงินละสองลังสามลังสินะเพิ่นปลูกมีทุเรียนนะ
ครับแล้วมันใช้ได้ผลดีไหมครับ
เว้านำผมว่ามันพอปานนั้นแหล้วใส่เข้าไปมันก็แดงซื่อๆเนาะมันบ่เซาเนาะ
ไม่ไม่หาย
ไม่หายครับ
บาดนี้เป็นโรคก็เป็นท็อปอยู่ดูลูกอีก
ของ เอาไปติดท็อปที่ลูกอีก
ครับ ครับ
โอ้แมลงล่ะครับนี่เฉพาะโรคแมลงมีอีกไหมครับ
แมลงนี่มีเยอะครับ ไร่นี่หนักเลย ตัวไร่ไร่แดง
ไรเยอะเลย
ครับ
พี่สายใจอ่ะ รู้จัก คู่หูมหัศจรรย์เนี่ย เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานได้อย่างไรครับ
เอื้อยเพิ่นบอกมาอีกเทื่อหนึ่งว่า คือยายเป้นี่เพิ่นใช้มาก่อนแล้ว ว่าของเพิ่นนั่นดี ลูกก็ดก ใบก็งาม เพิ่นเอื้อยมาเว้าให้ฟังก็เลยให้เอื้อยเอามาให้ลองเบิ่งก่อนที่แรกประมาณสองสามขวด ค่ะ พอเอามาใช้แล้วรู้สึกว่าใบของเจ้าของมันสิหลายขึ้น แล้วก็ดำเหลื่อมขึ้น ขึ้นมา
ครับ
พอใช้มาเบิดสามขวดก็เลยสั่งเพิ่นมาเป็นลังแล้วค่ะทีนี้
รู้จักเมื่อวันไหนปีไหนอย่างไรครับกี่ปีมาแล้ว
ก็ปีกายนี่แหล้วเนาะปีกายนี่ล่ะ
ปีที่แล้วเนาะยายเป้เนาะปีที่แล้วหลังจากที่ตัดผลผลิตแล้ว
อืม
ตัดผลผลิตปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ประมาณปีหกสามพี่สายใจครับของพี่เนี่ยห้าไร่มีทั้งกลุ่ม เอ่อยี่สิบกว่าปีถูกไหมครับ
ค่ะ
มีทั้งกลุ่มสิบกว่าปีมีทั้งกลุ่ม เจ็ดแปด ปี
ค่ะ
เราอะวิธีการใช้ของเราอะเราใช้อัตราส่วนในการใช้เนี่ยยังไงครับ
หนูสิใช้ไอ้รถเนาะ หนูใช้รถไอ้ ไอ้บาส
อ๋อรถแอร์บัสเลย
ค่ะ มันจะเป็นหกร้อยลิตร
หกร้อยลิตร
หนูก็สิใส่เบิดขวดนี่ ไอ้ซองนี่ใส่ประมาณครึ่ง
ครึ่งครึ่งซอง
ครึ่งซอง
นี่หมดขวด
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยห้าไร่เนี่ยเราใช้กี่กี่คันครับ
ไอ้ถ้ามันบ่มีศัตรูพืชอิหยัง ถ้าหนูฉีดไอ้ตัวนี้ปกติจะใช้แค่หกร้อยลิตร
ครับ
ฉีดครั้งเดียวหกร้อยลิตร
อืม แล้ว ระยะอีกกี่วันเราถึงฉีดพ่นอีกครับ
ก็ถ้าบ่มีโรคอิหยังก็สิสิบห้ามื้อฉีดเทื่อหนึ่ง
สิบห้ามื้อฉีดเทื่อหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
ถ้าช่วงหลังๆมานี่ช่วงบำรุงพวกนี้ก็สิเป็นอาทิตย์ละเทื่อ
เจ็ดวันครั้ง
ค่ะ
ตอนบำรุงก็สิบห้าวันครั้ง
ค่ะ
ใช่ไหมครับครั้งแรกที่พี่ติดใจพอไปดูสวนพี่เป้อะไรต่างๆแล้วไปติดใจเราเหมือนพี่เป้ไหม
ค่ะ ก็สิคือกันล่ะค่ะ เพราะว่าใบมันนี่สิแตก แตกคือแตกใต้ตาเรานะค่ะ
อืม
เพราะว่าไอ้ใบมันสิบ่งามพอเราฉีดอันนี้แล้ว ใบมันสิงามนะคะแตกต่างค่ะ
ครับ
แต่กี้มันสิใบบ่งามใบบ่เหลื่อมใบบ่หลายพอฉีดอันนี้ไปก็ใบก็สิหลายขึ้น
อืม อืม ครับ
ใหญ่ขึ้น
อืมปีก่อนหน้านี้นะครับปีก่อนหน้านี้ตอนที่เรายังไม่เจอคู่หูเนี่ยนะครับเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ในการบำรุงดูแลรักษาต้นเนี่ยทั้งสารกำจัดวัชพืชสารฆ่าแมลงนะครับปุ๋ยยาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราใช้ต้นทุนตรงนั้นน่ะในห้าไร่เนี่ยไปสักเท่าไหร่ครับ
ก็หลายเติบเกือบประมาณโอ้หกเจ็ดหมื่นอยู่ค่ะ
หกเจ็ดหมื่นต่อห้าไร่
ค่ะ
ทั้งปีนะครับพอมาเจอคู่หูเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ก็สิอยู่ประมาณอย่างนี้ก็สี่หมื่นค่ะ
สี่หมื่น
ค่ะ
โอ้จากแปดหมื่นลดลงมาเหลือสี่หมื่น
ค่ะ
ครึ่งหนึ่งเลยเชียวนะครับตอนที่ใช้ไปเต็มนะแปดหมื่นนะเราได้ผลผลิตสักกี่ตันครับทั้งหมดสามรุ่นเนี่ย
ก็ปีกายนี่สิได้คือสิบ่ถึงสิบตันนะคะ
ไม่ถึงสิบตัน
ค่ะ
ได้กิโลละเท่าไหร่
ปีที่แล้วค่ะ
ครับ
ออกจากสวนของหนูมันก็ลูกบ่สวยเนาะปีกายก็อาจสิบ่ถึงโลละร้อย
ไม่ถึงโลละร้อย
ค่ะปีกายลูกมันบ่งาม
โลไม่ถึงร้อยปีนี้หลังจากเจอคู่หูแล้วเราก็ลดต้นทุนไปเกือบสี่หมื่นถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
จากแปดหมื่นเหลือสี่หมื่นเราคาดว่าปีนี้เราจะได้ผลผลิตทุเรียนสักกี่ตันนะ
อืม
<laughs> ก็คิดไว้ในใจเนาะค่ะเนาะก็ปีนี้ก็ลูกเพิ่นก็หลาย
ครับ
ก็คิดไว้ต่ำๆก็คือสิบ่หลุดยี่สิบตันค่ะ
โอ้โหท่านพี่น้องเกษตรกรครับนี่จากปากพี่สายใจนะครับว่าปีนี้อย่างต่ำๆไม่ควรจะต่ำกว่ายี่สิบตัน
แม่นครับ
ก็เรียกว่าเป็นความมั่นใจเพราะดูจากอะไรครับเราถึงคาดการณ์อย่างนั้นได้
ดูจากลูกที่เพิ่นติดนี่ค่ะลูกที่เพิ่นติดก็ถือว่าหลายแล้วก็มันก็หล่นก็ถือว่าปกติเพราะว่าเพิ่นจะติดหลายมันก็ต้องมีหล่นแน่แต่ก็ยังเหลือหลายอยู่ทั้งต้นนะคะ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ครับโอ้โหก็นี่ก็ถือว่าเราได้เห็นความชัดเจน
ครับ
อาจารย์ภูชนะครับในฐานะผู้จัดการภาคอีสานและที่สำคัญดูแลและเห็นมาหลายสวน
ครับผม ครับ
และทุกสวนเนี่ยก็เห็นว่าคู่หูเนี่ย
ครับ
เข้าไปช่วยทั้งแก้ปัญหา
ครับ
และก็ไปลดต้นทุนอย่างไรอาจารย์ภูชนะช่วยบอกพี่น้องประชาชนด้วย
ครับ คืออย่างนี้ครับทุเรียนภูเขาไฟเนี่ยเป็นเป็นอยู่ในภาคอีสานปลูกหลังปลูกหลังเมืองตะวันออกก็จริง แต่ทุเรียนเนี่ยเริ่มมีอายุ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีขึ้นละ เพราะฉะนั้นปัญหาของเชื้อราโรคอะไรต่างๆก็จะตามมานะครับ เพราะฉะนั้นตัวคู่หูไคโตซานเนี่ยใช้กับน้ำหกร้อยลิตรใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ครึ่งซองทำให้ขั้วเหนียวนะครับ ติดดอกขั้วเหนียวดีนะครับทำให้ขั้วแข็งแรงนะครับ โดนลมโดนอะไรก็ไม่ร่วง
เอาละครับท้ายที่สุด พี่สายใจครับทำไม ผลผลิตของทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ ทำไมแพงกว่าที่อื่นครับ
อ่ารสชาติค่ะ รสชาติสิแซ่บแล้วก็น้ำสิบ่หลาย ความมันความหวานบ่เชื่อก็ลองมาชิมเบิ่งเด้อค่ะ
เจ้าของจันทร์เขาโทรมาหาผมแล้ว
กิน ว่า
ที่เขามาชิมของผมเขาบอกของลุงน่ะอร่อยมาก
ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรครับโดยเฉพาะพี่น้องที่ปลูกทุเรียนในภาคพื้นอีสานนะครับที่เป็นดินภูเขาไฟหรือดินอื่นๆก็ตามทีขนาดนี้จากปากพี่ของพี่เป้และพี่สายใจก็คือว่าคู่หูมหัศจรรย์ เวิลด์แพลนท์ เวิลด์แพลนท์ไคโตซานที่จะมาช่วยพี่น้องเกษตรกรผู้ที่รักการเกษตรผู้ที่ปลูกทุเรียนในทุกภูมิภาคให้รู้ไว้นะครับว่า สิ่งนี้คือสิ่งที่ช่วยพี่น้องนั้นลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตเพิ่มผลผลิตในทางในด้านของคุณค่าในด้านในด้านของราคาคุณค่าก็คือไม่ว่าจะเป็นกลิ่นสีหรือรสชาติคุณค่าก็เพิ่มขึ้น
ครับ
ราคาก็ได้ดีขึ้นดังนั้นพี่น้องเกษตรกรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและผู้จัดการภาคอีสานอาจารย์ภูชนะหมอยานะครับได้เดินทางมาดูสวนที่นี่แล้วก็ถือว่านี่คือสวนตัวอย่างที่พี่น้องเกษตรกรจะได้นำเอาสิ่งนี้ไปร่วมกันใช้พัฒนาผลผลิตทุเรียนของท่านให้ได้เรียกว่ามีคุณค่าทรงคุณค่าและเต็มเปี่ยมไปด้วยนะครับผลผลิตที่ ประเทศไทยต้องการครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนอาจารย์ภูชนะและพี่เป้พร้อมทั้งพี่สายใจขออนุญาตลาท่านไปก่อนโอกาสหน้าเราจะไปค้นหาและไปดูว่า ผลผลิตของผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์นั้นไปช่วยพี่น้องอย่างไรวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อน
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่สายใจพี่เต้ครับ
ดีค่ะ
ครับเวิลด์แพลนใช้แล้
เวอร์แพนใช้แล้
แล้
วดี
วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
วดีใช้แล้วรวยช่วยปลด